โอเค
Mm.
Du vill också lägga? Ja, ställa.
เลือกดอกกิจแล้วค่ะ ไปซื้อของคริสต์มาส ไปซื้อของคริสต์มาสแล้วก็
Sluta projektorn här.
Det är inte.
ฮะ ไปซื้อของคริสต์มาสแล้วก็แวะมากินข้าว ไปร้านพิซซ่ากลางบ้านนั่นล่ะหม่องเก่านั่นล่ะแอนเดียจะกินพิซซ่า
Inget hus. Jag har mycket dåligt.
ไม่อยากกินพิซซ่าฝรั่งกินแต่พิซซ่าพากันซื้อกับพิซซ่ากลับบ้านกลับบ้านพอไผแพ็คมัน
Usch.
En karamba utan
อาหาร ง่ายๆ กินพิซซ่า
paprika med också.
พิซซ่าบางๆได้อยู่เมืองนอกบ่พิซซ่าหนาหนาพิซซ่าบางๆสี่โมงห้าโมงห้าโมงมืดอึมครึมที่ข่อยถ่ายคลิปมื้อหนึ่งล่ะตอนสี่โมงพวกเจ้าเบิ่งพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้หยุดใช่ปะพรุ่งนี้วันศุกร์หยุดวันศุกร์ไม่ไปดอกิจวันศุกร์ไปเล็กซันกัน
Mamma,
จ้า
Nonna, jag ska ta
เอาตุนตุนเทเลโฟนอ่ะเดี๋ยวมาม่าเอาให้ครับเอาเล่นโทรศัพท์ป๊าป๊าของมาม่าเครื่องนี้มันไม่ได้มันไม่
telefon.
Tre veckor hosta Bashir.
มัน มันมัน
Tre veckor.
Det är inget bra.
ไม่มีซิมการ์ดเข้าใจไหม
Jag var, var hemma en vecka från jobbet.
อันนี้ ไอโฟน เจ็ดมาม่าไม่ได้ใช้ซิมการ์ดมาม่าใช้ไอโฟน
Magen började.
หกที่เวลาคนโทรเข้าโทร
Och sen började feber och...
ออก แล้วเวลามาข้างนอกมาม่าก็จะ
Den här året gick inte bra för mig.
เอาแต่อัดแต่คลิป มาม่าไม่ได้ใช้เครื่องไม่ใช่มันเล่น
Jag ska boka tre
Mamma, mamma,
ดูตุนตุ้นไม่ได้
veckor i Thailand i mars.
mamma,
Ja, det är
ดู
hej mamma,
skönare.
YouTube ไม่ได้
hej någon med
Lite tid där är bäst.
อ่ะ
mig.
Varför du tog inte med också dit?
เดี๋ยวเอาของป๊าป๊าให้
Ja.
<laughs>
มันชัดอยู่บ่พี่น้องไปใส่ไอโฟน
Ja.
เจ็ดได้ถ่ายคลิปส่วนมาอืม
Inte det där, bara här.
อ่ะ ดูสิ
Jag gillar inte långt resa, tolv timmar som du.
Det här är inte så kul.
Jag är rätt. Flyga tolv tretton timmar.
Nej, det räcker väl.
tretton timmar utan, utan vad heter det?
จะกินสลัด
Du kan ju åka till Dubai där mellanlanda. Sex timmar, sex timmar.
Ja, det, min son han har varit, han säger pappa jobbigt.
โอ้ย
Ja, det är jobbigt.
Han berättar för mig. Det landar i Dubai, från Dubai sen de åker.
Ah.
ให้ป๊าป๊า
Kan du hjälpa, kan du hjälpa mig pappa?
Eh, utan paprika med.
Att knäppa upp den? Nej, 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 nej.
แค่นี้เยอะป้าเมย์ป๊าป๊า
Här. Akta dig fingret, det kommer blod. Då finns det, då har inte du,
ระวัง มือพ่อเดี๋ยวเลือด
då, då, då,
Jag säger,
då, då har inte,
förstår du?
อ่า
då har inte du finger.
นางบอกพ่อระวังมือเดี๋ยว
Ja,
มีดปาด
fint, fett.
มือเลือดออกนะ พอนางเอามีดแหก
Fråga George.
ขนมปัง
Maja.
ทำได้เปล่าคะทำเองไม่ได้อ่า พี่ทำเองได้ดอกิจเขาบอกให้ช่วยเหลือตัวเองแม้กระทั่ง
Ja, han vill tillbaka dit.
ถอดถุงมือเขา
Wallah, han vill tillbaka, säger ta inte jag själv.
ยังบอกเลยน้องหนู นา ต้องเย็บปั๊มมาม่าไม่ใช่ให้มาม่าถอดออกให้ครูเขาบอกครูบอกให้ช่วยเหลือตัวเองถอดถุงเท้าถุงมือ เอง
Pappa, får jag fin tonton?
อืม
Ja.
Jag har smör.
Igår att Grekland där ute
พ่อหนูจะเอาตุนตุนพ่อจะเอา
Men pappa, mamma, han,
Bırakma, bırakmaz dedi.
någon jobbar
Bir tane yap, yok dedi.
อ่าให้ป๊าป๊าให้
smör. Ma, pappa, kan du hämta smör till mig, snälla?
อ่ะตุนตุนได้แล้วนี่
Ingen volym.
น่าตุนตุนเอา
Det är ingen lim.
ไป
Det är ingen annan lim.
พ่อไปเอา smör ให้นางป๊าป๊าเอา smör ให้หน่อยอ่ะไปละจุบจุบจับจับจุบอันนี้ smör ได้แล้วนี่อ่ะฮัลโหลไปละจ้าไปถึงบ้านก็จะไปจัดต้นคริสต์มาสแล้ว
Nej, ingen volym.